สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เอาพาพี่พาน้องมากินตำปีครับพี่น้องตำปีได้อพี่น้องบ่แม่นตำเดือน <laughs> ตำปีกล้วยครับโอ้ตำพริกเรียบร้อย
บักพริก ตำเรียบร้อย
พริกแห้งครับพี่ปีย่ำเรียบร้อยครับย่ำใส่น้ำเป็นหยังคือต้องย่ำใส่น้ำ
อืม
มันจังบ่แหล่
บ่ให้มันแหละ
อ่าบ่ให้มันแหล่นะครับ
น้ำเกลือเด้อค่ะ
น้ำเกลือแช่น้ำเกลือได้อพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ซาวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนี่แช่น้ำเกลือมันจังบ่แหล่ครับ ปีนะครับ ปีกล้วยนี่แหละแล้วก็ใส่บักม่วงครับพี่น้องใส่บักม่วงใส่บักเขือคืนนะครับซอยบักเขือคืนใส่
ว่าสิใส่บักขามบ่ใส่ดอก
ซอย บ่ใส่บ่
บ่ใส่
เออเอาตำให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้วิธีการตำปีคือจังตำกล้วยนี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องอ่าอยู่บ้านนะครับ ถ้ามีกล้วยถ้ามีสวนกล้วยมันสิมีปีนะครับ มีปีกล้วย เอามาตำนะครับ เอามาตำใส่ โอ้บักเขือคืนก็กำลังเหลืองงามครับพี่น้อง โอ้ยกลืนน้ำลายแล้วบ่าวท้าว บรรยากาศนี่กะสีลมว่อยๆเลยครับมื้อนี้ ให้เบิ่งใกล้ๆครับ อืม
กรอบอยู่
กรอบกรอบบ่
กรอบ
อ่าพี่มาเบิ่งผักกับพี่น้องเอ้ยใบบักฮุ่ง <laughs> ใบบักฮุ่งครับ เอามาแกมกับตำปีนะครับ เอาใบบักฮุ่งมาแกมกับตำปีแล้วก็ผักอีเลิศนะครับผักอีเลิศผักกระถินผักกระแยงกับผักไอ้อิหยังก็ผักขาผักขาภาษาไทยเขาเอิ้นหยังชะอมเนาะ
อืมชะอม
กับปูดองพี่น้องเอ้ยปูดองใส่โอ้เอา
อ่ะปาดเรียบร้อยแล้ว
แซ่บๆไปครับมัน แล้วเราบ่ทางนี้
ปูดอง
เอาปูดองลง เด็ดขาเราบ่
อืมเด็ดแล้วเด็ดแล้ว
เด็ดขาได้พี่น้องบ่เด็ดขาบ่ได้เด้
โอ้ตัวนี้ขาใหญ่
อีหยังล่ะติดมือหั่นเน็ตบ่คือคืนหั่น
โอ้บักใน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 
อืมในบ่คือคืนในบ่คือคืนหรือว่าเม็ดบ่คือคืนครับพี่น้องเอ้ยอืมติดเอาปูลง
ใช่ล่ะ ห่วยปลาร้า
ปลาแดก
ไปอยู่ไกลแท้
<laughs> ปลาแดกขาดบ่ได้เด้นี่กับอันนี้ปลาแดก
ตัวตัว
อืม เอาตัวครับพี่น้องจุบแบบ มันสิเป็นแขนๆตำแล้วมันสิออกสีไอ้เขาเอิ้นจังไดล่ะแหล่ๆจักหน่อยโอ้ผู้ตัดหญ้าตัดกงไม้นำบ่แต่กี้คือยังตัดแต่หญ้าอยู่อย่ามาอันนี้ที่ละมันมันบัง <laughs> มันบังเวลาอันนี้มามันบัง
แม่นบ่
อืมเอาไว้ลงทั้งหมดละเอาใส่แนวนัวครับพี่น้อง ใส่แนวนัวพูนโอ้คักคักคักแนวนัวเพิ่นใส่น้ำตาล <laughs> ใส่น้ำตาลอันนี้น้ำตาลยังไงน้ำตาลปี๊บบ่
น้ำตาลปี๊บ
อ่าน้ำตาลปี๊บครับ
แต่ใส่ถ้วยมา
ใส่ถ้วยมาน้ำตาลปี๊บแต่ใส่ถ้วยพูนนะ
อืม ใส่ลงไป
เอ้า เพิ่นว่าใส่น้ำตาลปี๊บมันจึงเปื่อยไวครับพี่น้อง คันคันใส่น้ำตาลน้ำตาลเม็ดน้ำตาลทรายแดงมันนานเปื่อยเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียงน้ำตาลปี๊บก่อนแป๊บนึง
อืม เอา เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนครับพี่น้อง
อ่า
เอานี่ใส่ที่นี่
ต่อไปกะปิ
ปีปี เอาปีมาใส่ครับพี่น้อง
ลงไปเลย
ให้เบิ่งจักหน่อย ใส่ยามมื้อแลงนะพี่น้อง ปีมันฝาดนะครับก็เลยต้องเอาตัวนี้มาตัด ก็เลยต้องเอาเปรี้ยวของเปรี้ยวมาตัดครับพี่น้อง ม่วงหรือบักขามก็ได้มื้อนี้บ่ใส่บักขามเนาะ
ใส่มะม่วง
พี่ บักขามอยู่ทางพี่ <laughs> เพิ่นว่าบ่ใส่นะครับ เพิ่นว่าใส่บักม่วงโอ้
ยั่วที่บัดนี้
ยั่วใส่กันพี่น้อง ตำปี เอ้ย กลิ่นหอมมากเลยพี่น้อง คักๆหอมห่วยๆเลย เอ้ย ถือว่าเป็นเมนูส้มนะพี่น้องตัวนี้บ่ได้กินกับข้าว เมนูเปรี้ยวบ่แม่น เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ของว่างบ่ก็บ่แม่นอีก โอ้ แดงไปแต่
แต่ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้กินกับข้าว
จวดจ้าดแท้ ตำกินกับข้าวได้พี่น้องผู้เฒ่านี่ โอ้ย พู้นน่ะ
เตรียมแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เตรียมแล้วเตรียมซิมเลยเดี๋ยวนี้
เอาชิมมึงดู
เบิ่ง โอ้บ่ได้เอามือซ้ายพี่น้องมื้อนี้บ่เห็นมืองอบ่าวเฒ่า <coughs> เอาสมลงอีก อืม
น้องวันหัน
เอาบ่นี่ละ อืมจวดจัดดี นัวพอดี โอ้ย คักพี่น้อง เบิ่งสีสัน ให้เบิ่งไกลๆก่อน
เป็นตาแซ่บกว่าตำกล้วยอีก
อืมแต่แซ่บกว่าตำกล้วยพุ่นเด้พี่น้อง เอ้ย
หอม
หอมหอมห่วยๆเลย
อ่ะ
เอาไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนครับเอามื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel คือเก่านะครับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บๆน้ำบ่าวท้าว ตำปลีกล้วย นะครับโอ้ลมสีห่วยๆเลยเด้อพี่น้องตำปลีกล้วย แก้มกับ ผักอีเลือดนะครับพี่น้องกับผักขากับบักกะถินอ่อน เนี่ยกระถินอ่อนนะครับ กับผักกะแยงมามาใส่กับยอดใบบักฮุ่งพร้อมพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆน้ำบ่าวท้าว โอ้พูดนะ สดใส่โหลดเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ทั้งไกลทั้งไกล อืม ตำใส่บักม่วง แซ่บจวดคักคือกัน ผู้ลางคนว่า กินหมากบ่งาม กินใบผักกะแยง บ่ขมบ่บ่ขมปานใดเด้พี่น้อง <coughs> พู้นน่ะโอ้ เบิ่งอีปู เบิ่งอีปูน้อยพี่น้องถ้ามากินเมี่ยงแล้วมื้อนี้ นี่ขมอำลำจังหน่อย ใบหู คักแท้ บรรยากาศยามมื้อแลง แนมเบิ่งคือจั่งตำบักหุ่งบ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่กับผัก ผักขาจังหน่อย สดน้ำก่อน มีน้ำให้สดจังหน่อย เสียบจุดจวดตัวนี้ ใส่อัน ตำใส่หมกม่วงเออเข้าท่าพี่น้องตำปี เข้าท่าอยู่ อืม แกงหน่อไม้ <laughs> ใส่แกงหน่อไม้คือจวดครับ อ่าเบิ้ง อืมน้องเอ้ย กรอบๆเบิ่งครับ อืมกินกับปู กินปูดองออก ประมาทข้อนำก่อนพี่น้อง เป็นหยังคือต้องประมาทข้อวะดิ <coughs> มันแสบครับ <coughs> บางท่านเพิ่นสิว่า คือตำบักหุ่ง <laughs> บ่แม่น <laughs> บางเทื่อสองเทื่อสามเทื่อที่บ่าวท้าวกินนั่น ตำกล้วยตัวนี้ แฟนคลับเพิ่นว่าเอ้านึกว่าขัวกลิ้งเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นนะพี่น้องมันขัวกลิ้ง เด็ดเอาหยอด โอ้ยุบ ยุบกับตำหุงเนี่ย อืม ได้ผักขาแล้วเพิ่นลืมให้เลือด <laughs> ยุบแซมกันก็ได้ ผักเลือดอยู่สวนใหม่ๆนะครับ สาวเด็ดมาก ช่วงนี้ กำลัง หัวลมกำลังอวยพี่น้อง หัวลมออก โอ้กระโปงนะ เด้อพี่น้อง ลมทรง ลมทรงมาก อยู่ไกลทางเติบได้ของบ้านสองกิโลลมมันส่งเสียงดังมา โอ้ จวดครับ สูตรยุบครับมื้อนี้ บ่ได้สด สูตรยุบ อืม อืมกระปุง กระปูดอง กำลังพอดี อืม <coughs> เมียงใบมะฮุ่ง พันใช้จังหน่อย <laughs> ตำปี ตำกล้วยเนี่ย ยุบผักกะแยงไม่แนวครับพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยครับ หลุดเหีย แงมอีปู โอ้ ยังเผ็ดๆเน้นๆคือเอา อืม กลมๆดีครับ อีกจักบาทก็พี่น้อง <coughs> โอ้ ให้เลย <laughs> โอ้ย น้ำตาไหลเลยพี่น้อง อืม ก็เป็นอย่างตาโอ้ไกลๆ อ่า โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอา เผ็ดๆจวดๆตำปลีกล้วย แกมผักกะแยง แกมกับผักขาเบิดบักหลายผักขากระไดครับ กับกระปูดองนะครับเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าโอ้แย่งตา <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวท้าว นะครับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแทบบ่าวท้าวเนี่ยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ